ตอนที่เป็นนะคะจะรู้สึกว่ามันชาตั้งแต่ก้นกบไปถึงปลายเท้าเลยแล้วปวดมากเดินไม่ไหวเลยอาจารย์แนะนำว่าระดับนี้ไม่ต้องผ่าตัดแต่ถ้าทนไม่ไหวก็ให้ฉีดยาเข้าไขสันหลังได้ค่ะโอ้มีความรู้สึกว่าชาตั้งแต่ก้นกบไปถึงปลายเท้าปลายเท้านี่จะมีความรู้สึกว่าชามากเลยค่ะเป็นมาสักประมาณสัก 2-3 เดือนค่ะแล้วก็แบบปวดมากเดินไม่ไหวเลยรักษากับอาจารย์ทินกรค่ะอาจารย์ก็เลยแนะนำให้ไปทำ MRI ผลตรวจออกมา MRI ค่ะมันมีเรื่องหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทเพียงเล็กน้อยคือไม่ต้องทำการผ่าตัดอาจารย์แนะนำให้ทานยาพร้อมกับทำกายภาพถ้าทำกายภาพไม่ดีแล้วเนี่ยอาจารย์แนะนำให้ฉีดเข้าไขสันหลังเพื่อจะลดอาการปวดแล้วก็บวมและลดการอักเสบค่ะ มีคนที่เคยรักษากับอาจารย์ทินกรนะคะแนะนำมาว่าอาจารย์ทินกรท่านนี้ท่านเก่งแล้วก็เรื่องการผ่ากระดูกท่านก็เก่งทั้งหมอนรองกระดูกทับเส้นแล้วก็คอค่ะ ตั้งแต่ย่างก้าวเข้ามาที่โรงพยาบาลนะคะคืออาจารย์ทินกรได้แนะนำแผนการรักษาดีมากเลยค่ะจนแบบว่าก็ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็พยาบาลทุกคนนะคะก็บริการดีน่ารักทุกคนเลยค่ะ